สิบแปดสิบนี่ต้องเล่น TikTok แล้ว นะ เพื่อจะได้รู้เท่ารู้ทันเนี่ยโอ้ก็ออกข่าวกันทุกวี่ทุกวันในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มันหลอกแบบเนี้ย story มุกเนี้ยมันมีมานานแล้ว ทุกกรณีแหละ อยู่ดีหลอกให้โอนเงินมีความผิดนั่นนั่นนี่นั่น มันแง่แง่อยู่แล้ว โอนไปหายหมด <laughs> เออ ผมก็ไม่เข้าใจทำไมคนไม่รู้เท่าทัน และนี่มันมันทำเนียนนะคอวิดีโอคอลแต่งตำรวจเลย มันก็เลยสร้างความน่าเชื่อถือไงมันเห็นหน้าเห็นตาไง แล้วเราก็ไปไว้ใจไม่ได้นะเปิดวิดีโอคอลเนี่ย เห็นหน้าเห็นตามันไม่รู้อยู่ไหนไง มันเห็นแต่หน้าในโทรศัพท์มา ไปจับตัวมาที่ไหนเนี่ยไปโอนเงินมาตั้งยี่สิบสองล้านเนี่ยโอ้โหปวดหัวแต่เลยเนี่ย มันจะได้คืนไหมนะป่านนี้เงินก็ออกต่างประเทศไปแล้ว เพราะอีบัญชีม้าเนี่ยบอกไม่รู้เรื่องรู้ราวไปรับจ้างเปิดบัญชีก็ผิดแค่กฎหมายบัญชีม้า เพราะไม่